คู่แข่ง Dogecoin อาจร่วง 50% นักเทรดชื่อดังกล่าวว่าคู่แข่งของเหรียญ Dogecoin รายหนึ่งอาจร่วงอย่างรุนแรงกว่า 50% ครับ นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังครับได้ออกมาเตือนว่าเหรียญคู่แข่งของ Dogecoin รายหนึ่งครับอาจจะร่วงรุนแรงครับในช่วงที่ตลาดซบเซาครับนักวิเคราะห์ที่ใช้ชื่อว่าคาริโอครับได้บอกกับผู้ติดตามของเขาผ่านทาง X นะครับ ว่าเหรียญ Pepe นะว่าแล้วต้องเหรียญนี้นะฮะอาจจะร่วงอย่างรุนแรงกว่า 50% ครับจากมูลค่าปัจจุบันนะใครที่กำลัง โอ้แบบฮิตได้เจ้าเหรียญเปเป้อยู่นะยังไงต้องระวังกันด้วยนะครับ นักเทรดรายนี้นะได้ใช้inverse chart ครับที่แสดงให้เห็นนะครับว่าเหรียญเปเป้เนี่ยอาจจะร่วงอย่างรุนแรงจากราคา 0.06 ตัวฮะ787 ดอลลาร์ครับในปัจจุบันนะไปเป็น 0.06 ตัวแล้วก็ 390 นะครับโหร่วงเยอะนะฮะ เราก็กล่าวอย่างว่าเขาบอกผมมั่นใจว่าเปเป้เนี่ยกำลังจะพังลงครับแล้วก็มันควรจะวิ่งกลับไปที่จุดสูงสุดในอนาคตครับอาจจะเรียกว่าย่อแล้วก็พุ่งนะแต่ใครจะไปรู้เนาะ นอกจากนี้เขายังกล่าวว่า Bitcoin Cash หรือว่า BCH ครับมีแนวโน้มที่จะร่วงลงไปทดสอบแนวรับอีกครั้งที่ 191.21 ดอลลาร์ครับ เขาบอกว่า BCH ดูอาการหนักหลังจากพุ่งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ นักเทรดรายนี้ยังคาดการณ์ว่าราคาของ Bitcoin Cash ครับจะทำ pattern สามเหลี่ยมนะฮะขาลงในกราฟ BCH BTC ด้วยนะครับ กราฟของเขาเนี่ยชี้เห็นว่าราคาของ Bitcoin Cash จะลงไปที่ 0.00610 BTC ครับหรือประมาณ 157.76 ดอลลาร์ครับภายในไม่กี่วันครับโดยตอนนี้เนี่ยมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ 0.00745 BTC หรือประมาณ 193 ดอลลาร์ครับ คาริโอยังพูดถึง Bitcoin เช่นกันนะโดยเขา คาดการณ์นะว่า Bitcoin เนี่ยจะเจอกับความผันผวนในช่วงปี 2024 ถึง 2025 ครับ เขากล่าวว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปี เป็นเพียงเสียงรบกวนก่อนที่ความสนุกที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นในปี 2024 แล้วก็ 2025 ครับ เขาคาดการณ์ว่า Bitcoin จะร่วง ลงเหลือประมาณ 21,000 ดอลลาร์ครับในเดือนกันยายนฮะแล้วก็ขึ้นไปที่ 34,000 ดอลลาร์ในช่วงต้นเดือนตุลาคมอันนี้ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ก็กันยาแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปทดสอบที่ 30,000 ดอลลาร์ภายในเดือนนั้นด้วยก็คือตุลาคมนั่นเองโอ้โห จริงปะเนี่ยถ้าขึ้นจริงผมว่าหลายคนน่าจะ ต้องรีบซื้อเก็งกำไรนะฮะ ก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะเขาคาดการณ์โดยอ้างอิงจากในอดีตครับที่เดือนกันยายนเนี่ยมักจะเป็นเดือนที่ราคาของสินทรัพย์เนี่ยมักจะร่วงแล้วก็กลับขึ้นมาในเดือนตุลาคมนะครับเขาบอกว่าเดือนกันยายนที่เลวร้ายจะทำให้เราพบว่าเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายน เป็นเดือนที่ดีนะครับ ก็เป็นสถิติที่หลายแหล่งก็พูดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากันยายนเป็นช่วงที่มันดาวลงแบบนี้ในหลาย ๆ รอบปีนะครับ มันซ้ำๆซากๆ เขาก็เลยคาดว่าถ้ามันเป็นแบบเดิมอีก ช่วงนี้มันจะตกแล้วมันจะกลับขึ้นไปช่วงเดือนหน้า แล้วก็ค่อยขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นหลายคนน่าจะ ต้องรีบวางแผนเรื่องการลงทุน แล้วก็ลองทยอยซื้อเก็บมาแล้วกันนะครับสำหรับ Bitcoin ครับผมหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์คุณนะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ครับ ZKBstudio ครับ แล้วก็ Cryptotalk ทุกวัน 8 โมงเช้าอัปเดตข่าวสาร Cryptocurrency แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆทุกวันนะครับ แล้วก็เติมเงินให้ผมได้ เติมกำลังใจกันได้โดยการเติมมาผ่านทาง True Money Wallet นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ